สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับ หลังจากที่เขาเจ้าเลิกแล้วครับเนาะหลังจากฟังโอวาทบอสแล้ว นี่ครับพี่น้อง คนที่ผมต้องการอยากเจอมากครับ นี่ครับพี่น้อง
จะเอาใส่ตรงนี้ไปก่อน
ต้นน้ำสวัสดีเป็นไงลูก โอเคหรือยัง
โอเคแล้วครับ
เนี่ยก็ยังไออยู่ วันนี้จะซ้อมเต้นต่อไหม
ฮะ
ซ้อมเต้นต่อไหม
ซ้อมต่อครับ
บาดีครับ คุยกับใครอยู่เนี่ย ต้นน้ำคุยกับใครอยู่ พี่ตัน ตันไหนคุ้นๆนะ
มาจากบ้านเดียวกัน
คุ้นๆนะเนี่ยเหมือนแบบเคยสัมภาษณ์เมื่อเดือนที่แล้วนะ เมื่อเดือนหนึ่งแล้วนะ
เหมือน
รู้สึกว่าเขามาแรงมากเลยนะ
ตัวเต็งตัวเต็ง
ตัวตึงด้วย
ตัวตึง
พี่น้องครับ เป็นไปบ่ได้ นอกจากนี่ครับ
สวัสดีครับ
ลูกไส้หอยครับพี่น้อง โอ้ย มาถามเอาเงินขึ้นครับ300ครับที่ให้ไป
อ้าว
โอ้บ้านคนบ้านเดียวกันติ
ไม่
โซน
พี่คนหาให้มาน่ะคนเดียวกัน
เอาอีดีเตี่ย
ครับ เพราะว่าคนที่แนะนำให้มาเป็นคนเดียวกัน
เอาคือดีแท้ รู้สึกว่าเพิ่นสิไปเพิ่นสิไปกว่าเลยน้องต้นน้ำเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเพิ่นสิไปล่ำนะนี่นะ
โอ้ยว่านะครับ
เบิ่งอยู่เด้อจ้า
สั่ง
ไม่ยังบ่เนี่ย
หัวมอนมาใหม่แล้วก็ฝากให้น้องเก็บไว้ให้เพราะผมไปทัวร์ปีนี้
โอ้ โอ้
ฝากให้น้อง
มาแค่แป๊บๆนี่ก็สิไปอีกแล้ว
พรุ่งนี้ก็เดินทางต่อจนถึงสิ้นเดือนครับ
สู้ๆสู้ๆนะต้นน้ำเหนื่อยมากคงเหนื่อยน่าดูนะ
ไป ว่างโอ้น้องเนี่ยตี
นี่ครับบ่าวตันครับเพิ่นโอ้เดี๋ยวนี้เพิ่นใส่ชุดเพชรคือเด้เดี๋ยวนี้เพิ่นรอเด้ โอ้ยเป็นจังได พี่น้องตอบรับดีบ่
ดีครับ ก็ ประทับใจแห้งครับ
ประทับใจดีเนาะ
ในระยะเวลาเดือนกว่าๆที่
เดือนหนึงแล้ว
แป๊บเดียวนึงแหม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่ถือว่า
ต้นน้ำก็แป๊บเดียวจะถึงปีแล้วนี่6-7 เดือนแล้วนะ แป๊บเดียว
เขาบอกคือจังว่า
เพราะเดี๋ยวนี้เพิ่น ต้นน้ำก็บ่ธรรมดาเด้อ ตันเบิ่งไว้เด้อ
ให้กำลังใจน้องตลอด
แม่นให้อยู่
ครับ
รู้สึกว่าช่วงนี้น้องป่วยบ่อย
ธรรมดาอากาศเปลี่ยนแปลง
บ่ว่าแต่น้องดอกนี่ผู้สัมภาษณ์อยู่กับป่วยคือกัน
ป่วยตลอด
ผมก็หัวแต่เศร้าไข่
เป็นหยังล่ะ
มันอากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วผมเป็นภูมิแพ้ด้วยวันนี้
โอ้
บางทีบางงานมันกับฝนตกเนาะเล่นตากฝน
ครับผม
บางทีเฮากับแดดวันนี้ มันกับเขาแอร์ออกแดดเขาแอร์ออกแดด
ต้องใส่แมส
แม่นครับแล้วฝุ่นมันเยอะด้วย
หวายบ่เว้าแล้ว เตรียมตัว
แล้วผมเป็นภูมิแพ้ด้วย
ใครดอกทหารเก่า
แม่นครับ
โอเคดอก
แค่นี้อยู่โดนๆไข่
คิดฮอดหมู่ๆพวกๆบ่ที่
คิดฮอด
อรสันนำกันบ่
คิดฮอด โอ้ย
อ๋อมื้อนี้มันสินอนนำบ่าวแซมติ
ครับไปนอนนำเพิ่น
เอาลูกชายแซมข่อยไปไสตัวนี้คือบ่เห็น
เพิ่นไปของน้ำ
คุยกันเดี๋ยวนั้นก่อนเพราะว่าเห็นคุยจะคุยอะไรกันไหม
ครับผม
ครับครับ
คุยกันส่วนตัวใช่ไหม
โอเคครับใช่ครับ
จะคุยกันส่วนตัวใช่ไหม
ครับ
คิดถึงนะต้นน้ำไม่เจอกันตั้งนาน
นานมากเห็นกันซุมื้อ
<laughs>
นี่ลูกชายนี่
เอาฝากเนี่ยฝากช่องพ่อนั่นนี่โอ้คนเบิ่งหมื่นน่ะ6-7 หมื่นมันได้คลิปนั่น
แม่นบ่
คลิปที่สัมภาษณ์ล่าสุดตอนนั้น
สัมภาษณ์แต่เอ้ยแปมปอมแปมแหม
กับ ไม่ ก็ด้วยกันนั่นแหละ เอาฝากเนี่ยฝากช่อง
นะครับ
บ่าวตุ้ยนั่นที่ฮอดแสนคนเบิ่งอันไหนคนติดตาม
ฝากช่อง YouTube นะครับบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
ฝากเจ้าของหน่อยไหมฝากเจ้าของ
อีกเร็วๆนี้ว่าสิขอทางพ่อโจขออนุญาตเปิดช่อง YouTube นะครับสักพักหนึ่งนะครับ
สักพักสักพักหนึ่ง
ให้มันแล้วให้มัน
ให้มันโน่นนี่นั่นก่อน
เคลียร์สักก่อนนะครับ ให้มันลงโตก่อนนะครับจังได๋ก็ท่าติดตามบักดำในเด้อคร
นี่ครับ บักัดำใส่ซื้อหยังตัวนี้
บ <laughs> อันอรรถพล
เพชรบ้านแพง
เพชรบ้านแพงครับ
อันนี้ครับอาฝากอันนี้คนนี้นะครับ
ต้นน้ำเพชรบ้านแพงครับ
ฝากดูต้นน้ำด้วยนะครับ
คนเก่าคนเดิมนานๆทีถึงจะมาให้เจอหน้านะครับ
เดี๋ยวผมสิพาน้องออกดูอยู่ดอกถ้าเบิ่งเด้อ
แมน บ่
เออแฟนๆเพิ่นอยากพ้อหลาย
ในข่าวว่าหมานะผู้หมานน่ะ
โอ้ย
เอาเห็นว่าจังสันเห็นว่าบ่ได้ทวงเด้อเห็นอย่างนี้นะ
ก็พอได้ อี
ต้นน้ำเขามีวันเกิดของขวัญวันเกิดให้นะ
นั่นล่ะฮะ
วันเกิดพ่อเด้
นี่มันธรรมดา
เพิ่งผ่านมาประมาณกี่มื้อวันที่16เนี่ยอ้าวอีหลีเด้
และ
เขิกแล้ว
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้ว
มาแล้ว อยากพ้ออยู่หรอครับ
จากพ่อผู้นี้แล้วนี่ไหมนี่ไหมสวัสดีครับซันนี่
เดี๋ยว
บ่าวแซมพี่น้องเอ้ยนี่ครับพอๆกันเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่ง
เอา
เต็มเต็ม
เดี๋ยวนี้นั่งโอ้เพิ่นแรงเพิ่นแนกได้ฮอตได้เนี่ย
<chuckles>
จำกันได้ไหมเนี่ย
จำได้อยู่สิ
จำได้ไหม
<chuckles>
ที่ยางมานี่มักมาขออันนี้นะเนี่ย
ครับ
อันจะกันเปอร์เซ็นต์จะเอาได้ข่าวว่าหมานแต่ช่วงนี้หลังๆมานี่โอ้ย
สู้น้องบ่ได้
ฮะ
ครับ สู้น้องบ่ได้
บ่ไปหยัง
ครับ
คือว่าแม่ๆพ่อๆต้อนรับดีแท้ไปอ่ะ
ครับ แม่นๆๆครับ
เลย
ไข้เด้อนี่อ้ายไข้
คือกันอ้ายกับไข่
ไข้คักหลายมื้อนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อะ
หัวแต่มาไข้หว่างเช้านี่
เบิ่งตลอดเด้
มาฮอด ครับ
พัฒนาขึ้นตัว ตอนแรกว่าโน่นนี่นั่นก็โอเค พัฒนาขึ้นตลอดตัว
ครับครับ
เออสุดยอดสุดยอด
อ้ายกินข้าวไป
ยังบ่ทันกินกันนะซุนี่โน่นนี่นั่นแหละใครน้องๆแดนเซอร์ลูกๆเขากินก่อน
อืม
บ่ยากดอก เป็นไข่บ่ออกหนักเล่นบ่ออก
ไข้อ้ายหนักหนักหัวตอนนี้
ไปนอนพักผ่อน
ครับครับ
เพราะว่ามื้อก็เดินทางต่อแม่นบ่
ครับ แม่น
เอาฝากพี่น้องนะจะ
ครับ ฝากพี่น้องติดตามผลงานนะครับ ทางเฟซบุ๊กนะครับ แซมชนะชัยนะครับผม ยูทูบบ่ทันมีอยู่
บ่ใจเย็นใจเย็นตัวนี้
เดี๋ยวให้บอสเพิ่นเปิดให้ครับ
เป็นจังไดอะผลตอบรับพี่น้องดีบ่
กลับมาก่อน ผลตอบรับพี่น้องก็ดีครับไปงานเพิ่นก็
บ่ คือเจ้ารู้จักอยู่บ่
เริ่มคนเริ่มรู้จักครับ แซม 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 ตัน ออน ป๋อมแป๋ม น้องยูโรจั่งซี้ครับ
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้
คล้ายๆสิเป็นห้าคนที่เพิ่นจำได้น้องใหม่ครับ น้องใหม่ใส่
ทางนี้เขาจำได้อยู่เขาเจ้าก็ฮู้อยู่เพราะว่าทางนี้ก็ทายอยู่
ครับ
เพราะว่าที่อรซันนำกันนั่นแหละ
<chuckles> ครับ
อันเอาจังใดก็สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจเด้อ
ครับ ครับอ้ายโอ ครับ ขอบคุณหลายๆ
ตันแป๊บนึงมานี่หน่อยจังใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อต้นน้ำเด้อต้นน้ำอ่ะ
ครับผม
วันทูคอหน่อย
มัน
วันยืนใกล้ๆกันหน่อย
ครับผม
ใกล้ๆกันนะวันหันมาหน่อยวันทู
ครับ
หันมา นี่ครับพี่น้องเอ้าจังใดก็สู้ๆกันหมานเด้อ
ครับฝากพี่น้องพู้นล่ะ
ครับ
เปิดวง เปิดฤดูกาลนะครับพ้อกัน
ดู
จังพอกัน
23 ครับ แม่น ม่วนแท้ๆ
อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามพวกเรานำนะครับเนะ
บักดำมาจ้ะเพิ่นใส่ซื้อบักดำมาจ้ะ
โอ้เข้าเจ้าเอิ้น
โอ้
ตาดำ
หลายอยู่
บ่ดอก
ตามืด
นี่แหละคนจะได้จำได้
หลายชื่อ
ทำไมบักแหล่บ่ได้บักแหล่บ่ได้บ่
เอาก็แบบเป็นเอกลักษณ์เลย โอ้คนหลายแล้ว
เอาจากไหนกันสู้ๆนะครับเด้อเอาไปพักผ่อนเพราะว่าคือว่าบ่สบายเอาสู้ๆแซม
ครับอ้ายสวัสดีครับ ครับอ้าย ครับ
คิดฮอดอยู่เด้อคิดฮอดตลอดอยู่
เอาโอ๊ยคิดฮอดคือกัน
บ่คิดฮอดเอื้อยไหม
ฮะ
คิดฮอดเอื้อย
เอาฝากบอกไปตั่วครั่บ
บ หยอกซื่อๆดอก
<chuckles>
เป็นไหนล่ะเพิ่นก็เบิ่งดูแล support อยู่ตัวเพิ่นก็เบิ่งกันอยู่ตัว
ครับ ครับครับ
ได้เจอกันแล้วบ่
บ่ทันได้พ้อกันจักเทื่อ
ก็พอคือสิดีใจเนาะ
ครับ แม่นพ่อนี่
แม่นบ่
แชร์พ่อนี่แชร์สาวน้อยตลอดเลย แชร์เลาแชร์มื้อละห้ารอบ
โอ้ยตั้งแต่มื้อมาออดิชั่นก็เบิ่งก่อนเราออกแล้วบ่
ครับเทิงโพสต์เทิงแชร์เกี่ยวกับสาวน้อยเบิดเลยอีพ่อครับมัก
ลูกข่อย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 แล้วยังมา
ครับ
เอ
<chuckles>
อเอาไปแซมไปพักผ่อนไอ้บ่กวนแล้วนี่ครับพี่ครับ
ดีใจแรงครับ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 
น้องแซมครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ ครับพัฒนาไปเด้อ
ครับอ้าย
ใส่สุดแบบนั้นคือสิงามเด้อสุดเป็นสุดอันสุดเพชรลำเพื่อนน่ะที่ว่าจะเป็นเสื้อกากกันแบบนั้นน่ะ
ครับ
โอ้รับรองจังซี่เลยใส่สี มันเป็นสไตล์น่ะจะเป็นสีเขียวไปเลยเป็นสุดกักไงงามแล้ว
ครับ
นี่ครับพี่น้อง โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
และครับอีกผู้หนึงครับที่ผมว่าอยากเจอบ่แม่นที่ผมอยากเจอที่สุดครับ คือผู้นี้ครับผมเห็นมาหลายปีแล้วครับน้องไส้ผมครับผู้นี้ผมคิดฮอดผมน้ำตาไหลคุมือผมไห้คุมือคิดฮอดถามหาคุมือครับเห็นตลอด
เศร้าอยากตายแล้ว
เป็นไผบ่ได้ครับ
เศร้าอยากเบาแล้ว
เป็นไผบ่ได้ครับ นอกจากครับไผครับพี่น้องให้เดาครับพี่น้องพี่น้องคิดว่าไผครับ นี่ครับพระเอกช้างจักรพันธ์ครับ สวัสดีครับ
โอ้
<laughs> โอ้ยน้องช้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีช่องเบาตุ้ย นะครับสวัสดีช่องเบาตุ้ย
ไม่อยู่บ้านเป็นเดือนเลยใช่ไหม
ไม่ได้อยู่โดมเป็นเดือนเลยครับผมอย่าว่าเป็นเดือนเดือนกว่า
เนาะเกือบ เป็นไงบ้าง
ก็ เดินสาย on tour ตลอดเลยครับผม <coughs> พรุ่งนี้ก็ไปด้วยครับ
พรุ่งนี้ก็ไปไหม พรุ่งนี้ไปที่ไหนครับ
เพราะว่างานมินิถ้าเป็นงานมินิคือถ้าผมยังไม่มีงานรถแห่ขึ้นผมก็ต้องไปเป็นพิธีกรให้
โอ้เป็นงัวสก
โคศกครับผม
โอ้ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ล่ำซ้ำนะเนี่ยหมานบอหมานบอไป
ไม่ล่ำซำ ก็
มีบ้าง
มีบ้างครับผมหน้าเวทีก็โอเคบางวันครับผมแต่บางวันก็ส่วนมากก็ไม่โอเคครับ
พี่ดูตลอดแต่มันมินิแต่ไม่มินินะสาวน้อยอ่ะโพดโพมังม่วงบักแตงจริงๆ
ครับผม ครับผม มันเป็น ค่อนข้างที่เขาเรียกว่า มินิก็เหมือนไม่มินิเนาะมินิก็เหมือนไม่มินิ
เอาง่ายๆตอนนี้เขาจะเปิดเพลงแล้วเดี๋ยวจะเป็น
โอเค
ลิขสิทธิ์ยังไงก็อ่ะ
ใช่เขาจะซ้อมเขาจะ
ฝากดูแลช้างนะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ดูคอยดูนะลูกๆแดนเซอร์จะให้ดูนะเขาจะโชว์บอสสุดยอดปีนี้ปังเวอร์คอยดูแล้วช้างจะร้องว่าว้าวจริงๆลูกๆใหม่ๆทั้งนั้นอ่ะดู
อะฮะ ครับผม
สร้างแล้วทะเบิงก็สร้างอลีของแท้
ของแท้ใช่ไหม
แล้วบอสจะร้องว้าวคอยดูอ่ะแล้วช้างก็จะร้องว้าวเหมือนกัน
อือฮึ
ที่ว่าจุดอ่อนสาวน้อยปีนี้คอยดู อันนี้
อัน นี้โชว์ใหม่ใช่ไหม
อีกเพลงหนึ่งต้องฟังเพลง ต้องฟังเพลงอ่ะช้างไงก็เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากนะครับอ้าวนี่ครับ โทนคนเล่นช้างลำเพลิน Official เนาะตอนนี้ผู้ติดตามประมาณ200,000
ครับ
กว่าแล้วครับ
โอ้
ใกล้200,000ไป
ยัง 76,000 75,000อยู่ครับผม
ถึง พี่น้องไปตามคนนะพี่น้องให้กำลังใจน้องไส้ผมนะน้องช้างคนนี้เป็นคนที่นิสัยดีมากครับ
ครับผม
ผมจะพูดตลอดว่ามาวันแรกยังไงทุกวันนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะ
โอ้
<laughs> <laughs> ฮักแพงในสั่งเด้อ
ครับขอบคุณ
ครับนี่ครับผมย้านลิขสิทธิ์เนี่ย ดู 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 เอาครับพี่น้อง นี่ครับ ผมย้านลิขสิทธิ์พี่น้อง มาทักทายทุกคู่ทุกคนเลยครับเนาะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเฮาสู่คู่ทุกคนนะครับเนาะ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย ลิขสิทธิ์บ่เนาะ นี่ครับพี่น้อง บอดฮ้องมาเลยครับ เพราะว่ามาเห็นลูกๆ แดนเซอร์เขาเต้นกัน โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ยเนาะ ครับ โอ้ ลิขสิทธิ์บ่เนาะ